ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ดียอดเยี่ยม ขอให้เรามีความเชื่อนะคะ ในวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าทำได้ เรามาดูหนังสือวิวรณ์ด้วยกันนะคะ วิวรณ์บทที่สามข้อที่หนึ่งจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองซาดิสว่าพระองค์ผู้ทรงมีพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้า และทรงมีดาวดวงนั้นตรัสดังนี้ว่าเรารู้จักความประพฤติของเจ้า คือเจ้าได้ได้ชื่อว่ามีชีวิตอยู่ แต่ว่าเจ้าตายแล้ว เมื่อเราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ ให้เรามาสำรวจชีวิตของเราว่าเราเป็นคริสเตียนที่ตายหรือยัง คริสเตียนที่แห้งแล้งฝ่ายวิญญาณให้เราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตในการเป็นลูกของพระเจ้า ตรวจสอบว่าเราตายฝ่ายวิญญาณไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าเราดูดีข้างนอก แต่ข้างในเราตายแล้วในฝ่ายวิญญาณ ให้เรารื้อฟื้นจิตวิญญาณของเรากับพระเจ้าทุกวัน ทุกวันทุกสัปดาห์ ทุกเดือน ทุกปีนะคะ หรือตลอดไปให้ความเชื่อของเราสดใหม่ เราอาจจะเคยแห้งแล้งฝ่ายวิญญาณ แต่วันนี้ขอให้เรารื้อฟื้นจิตวิญญาณของเราให้ใหม่สดกับพระเจ้า ให้พระเจ้ารื้อฟื้นเราทุกวัน เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราตายฝ่ายวิญญาณ การตายฝ่ายวิญญาณก็คือข้างในแห้ง ข้างนอกดูดีนะ ถ้าเราต้องการที่จะทราบว่าเราไม่ตายฝ่ายวิญญาณก็คือทั้งสองอย่างจะต้องไปด้วยกันก็คือข้างนอกและก็ข้างใน ข้างในฝ่ายวิญญาณเรากระตือรือร้น เราหิวกระหายเราตื่นเต้นกับพระเจ้า และก็ข้างนอกก็ส่งผลกระทบด้วย หรือบางครั้งข้างนอกเราแสดงออกแบบหนึ่งข้างในเราแห้งจนเราไม่มีกำลังไม่มีพลังที่จะไปต่อได้นะคะ ให้เราดูบางประเทศตายฝ่ายวิญญาณ หันหลังให้พระเจ้า อย่างสนิทมีโบสถ์มีอาคารที่สวยงาม แต่ไม่เคยเข้าโบสถ์เข้าทีหนึ่งก็คริสต์มาสทีหนึ่ง เนี่ยเขาเรียกว่าตายฝ่ายวิญญาณ บางครอบครัวก็ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะคะ เราก็ตายได้เหมือนกัน แม้นบางคนอาจจะมาโบสถ์แต่ว่าข้างในเราไม่ได้ตื่นเต้นเฉยชาเย็นชาแห้งแล้ง กลายเป็นวัฒนธรรมกลายเป็นวิญญาณศาสนา พระเจ้าก็จะไม่พอพระทัยเหมือนหนังสือวิวรณ์บทที่สามข้อที่หนึ่ง นะคะ พระเจ้าเตือนเราในเช้าวันนี้ จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองซาดิส เมืองซาดิสว่าพระองค์ผู้ทรงมีพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้า และทรงมีดาวทั้งเจ็ดดวงนั้นตรัสดังนี้ว่าเรารู้จักความประพฤติของเจ้าคือเจ้าได้ชื่อว่ามีชีวิตอยู่แต่ว่าเจ้าตายแล้ว บางทีเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับปัญหา เพื่อจะให้เราเนี่ยไม่หลงลืมพระเจ้า ทำให้เราพึ่งพาพระเจ้า ทำให้เราติดสนิทกับพระเจ้าทำให้เรานะเชื่อมต่อกับพระเจ้านะคะบางคนบางประเทศเขาร่ำรวยเขามีเงินเขามีทองเขามีทรัพย์สมบัติทำให้กระดูกแห้งได้เพราะเขาไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าทำให้ชีวิตของเขาเย็นชาไปแล้วเฉยชาเย็นชาเพราะว่าเขามีสวัสดิการที่ดี นะแต่หลายคนเจอความยากลำบากทำให้เราต้องพึ่งพระเจ้าชีวิตของเราก็เลยนะคะใหม่สดอยู่ตลอดเวลา เพราะเรารู้ว่าไม่มีใครจะช่วยเราได้นอกจากพระเจ้าก็ไม่แปลกใจที่พระเจ้าบอกกับเราว่าให้เราขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีเพราะว่าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าปัญหาก็เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าพระเจ้าไม่ปรารถนาให้เรามั่งคั่งร่ำรวยหรือว่ามีความสุขแต่ว่าเราต้องเช็คด้วยว่าเรามีความสุขเราไม่แห้งพระเจ้าก็โปรดปรานเราได้เรามีความสุขด้วยเรารักพระเจ้าด้วยเรามีวิญญาณที่กระตือรือร้นหิวกระหายก็ขอให้เราที่จะนะตรวจสอบดูว่าเราเป็นแบบนั้นไหมถ้าเราเป็นแบบนั้นเราไม่แห้งพระเจ้าจะอวยพรเราแล้วอวยพรเราอีกนะคะเรามาดูเอเสเคียลบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสามพระหัตถ์ของพระยาเวห์มาอยู่เหนือข้าพเจ้าแล้วพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมาด้วยพระวิญญาณของพระยาเวห์แล้ววางข้าพเจ้าไว้กลางหุบเขาที่มีกระดูกแห้งเต็มไปหมดข้อที่สองบอกว่าพระองค์ทรงพาข้าพเจ้าไปรอบๆกระดูกเหล่านั้นดูสิมีกระดูกมากมายเหลือเกินบนพื้นหุบเขาและนี่แน่เป็นกระดูกแห้งมากๆนี่คือพระวจนะคำของพระเจ้านะคะที่ให้เรารู้ว่าทุกวันนี้เราอยู่ท่ามกลางกระดูกแห้งเยอะ ชีวิตของผู้คนแม้แต่คริสเตียนมีชีวิตที่เย็นชาไปพระเจ้าก็ถามเอเสเคียลว่าคนเหล่านี้จะกลับมาได้อีกไหม พระเจ้าถามเราด้วยทุกวันนี้เราจะต้องตอบพระเจ้าเหมือนเอเสเคียลตอบนะฮะ พระเจ้าทำได้ให้เรามีความเชื่อว่าเราสามารถที่จะมีชีวิตที่สดใหม่กับพระเจ้าได้และคริสเตียนที่หลงหายกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้และผู้คนในโลกนี้ที่มีชีวิตที่ตายฝ่ายวิญญาณสามารถที่จะกลับมาหาพระเจ้าได้เราเคยพบกับพระเยซูที่เจอพงศ์พันธุ์อิสราเอลกระดูกแห้งพระองค์ต้องร้องไห้สงสารอิสราเอลที่เขาไม่ได้กลับใจที่เขามัวแต่เพลิดเพลินไปกับโลกใบนี้จิตวิญญาณของเขาก็แห้งผากอิสราเอลเป็นกระดูกแห้งพวกเขาก็รู้สึกได้นะคะ เขาถอนใจออกจากพระเจ้า เขาถอดถอนใจของเขากับพระเจ้า เขาไม่ได้ติดตามพระเจ้า เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเลย เย็นชาต่อพระเจ้า คนในโลกปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเคยรักพระเจ้ามาก่อน เคยตื่นเต้น เคยมีชีวิตชีวากับพระเจ้านะคะ แต่ตอนนี้เย็นชาต่อพระเจ้า เย็นชาต่อคริสตจักรต่องานของพระเจ้า ในประวัติศาสตร์หลายคนก็เป็นเช่นนั้น วันนี้ขอพระเจ้าให้หัวใจของเราเต็มไปด้วยวิญญาณที่ร้อนรนแล้วก็หิวกระหาย เราต้องตรวจสอบจิตวิญญาณของเรา เมื่อก่อนหัวใจของเราเต็มด้วยวิญญาณของโลก ตื่นเต้นกับโลกนะคะ แต่หัวแข็งให้กับพระเจ้านะกับพระเจ้าเราเฉยชาเย็นชา ต่อพระเจ้าเราเย็นชากับโลกเราตื่นเต้นนะคะวันนี้ขอพระเจ้าให้เรากลับใจใหม่ ให้เราที่จะตื่นเต้นกับพระเจ้า ให้เราแสวงหาพระเจ้าเหมือนมัทธิวบอกกับเรา แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์ก็จะเพิ่มเติมบางอย่างนะคะ มันมีบรรยากาศแห้งแล้งอยู่ในชีวิตของเราครอบครัวของเรา ในคริสตจักรของเราด้วยจะบอกให้ แต่เราจะต้องต่อสู้ต่อต้านกับวิญญาณแห้งแล้งเหล่านั้น เราจะไม่เฉยชา โดยการที่เราบางครั้งเราไม่อยากอธิษฐาน แต่เราต้องอธิษฐาน เราต้องตื่นเต้นในการอธิษฐาน เมื่อเราอธิษฐานแล้วไฟพระเจ้าจะติด พระวิญญาณจะเคลื่อน ถ้าเราไปฟังมารเออไม่อยากอธิษฐานก็คือไม่อธิษฐาน เรากำลังไม่ได้ต่อต้านมารซาตาน เราไม่ได้ต่อต้านวิญญาณเย็นชามันจะเข้ามาทีละเล็กทีละน้อย ไม่ตื่นเต้นในการอธิษฐาน ไม่ตื่นเต้นในการนมัสการ ไม่ตื่นเต้นในการฟังพระคำ ไม่ตื่นเต้นในการประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ตื่นเต้นในงานรับใช้ของพระเจ้าทุกๆงาน นั่นคือบรรยากาศที่เรากำลังเย็นชาต่องานของพระเจ้า หัวใจของเราเต็มไปด้วยวิญญาณของโลก ตื่นเต้นกับโลก แต่เราเย็นชาต่อพระเจ้านั่นเอง ขอพระเจ้าช่วยเราเมื่อเราตรวจสอบว่าเราไม่ตื่นเต้นกับพระเจ้า ก็ขอให้เราที่จะต่อสู้กับเนื้อหนังต่อสู้กับบรรยากาศเย็นชาเฉยชา วิญญาณความแห้งแล้ง วิญญาณกระดูกแห้ง ให้เราตื่นเต้นกับพระเจ้า สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เราสามารถเช็คได้ว่าเรากระดูกแห้งหรือเปล่านะ เราไม่อยากอธิษฐาน ไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ ไม่อยากประกาศ เราไม่อยากจะฟังเรื่องฝ่ายวิญญาณคุยเรื่องฝ่ายวิญญาณ เรารู้สึกอึดอัด รู้สึกหงุดหงิด นั่นคือวิญญาณแห้งแล้งนะคะ หาเหตุผลที่จะทำบาปไม่อยากฟังพระเจ้าหาช่องทางทำบาป หรือไม่อยากมาคริสตจักรถ้าเรามีไฟของพระเจ้าเราจะหาช่องทางมาคริสตจักรเราจะหาช่องทางมารับใช้พระเจ้าเราจะตื่นเต้นกับพระวิญญาณของพระเจ้านี่คือเรารักษาไฟเราจะไม่ให้ไฟดับแต่เราจะร้อนรนเสมอเราจะมาเชื่อมต่อกับครอบครัวไฟวิญญาณ เพราะฉะนั้นก็มีความหมายนะคะถ้าไม่งั้นพระเจ้าก็คงจะไม่ตั้งคริสตจักรไว้เพื่อที่จะให้เราเชื่อมต่อเพราะมันเกี่ยวข้องกับการทรงสถิตของพระเจ้ามันเกี่ยวข้องกับท่าทีวิญญาณของเราที่เราต้องการที่จะรักษาไฟนะคะแล้วพระเจ้าจะอวยพรท่าทีของเราเราจะไม่แห้งแล้งเราจะไม่ตายฝ่ายวิญญาณเราจะส่องสว่างได้ด้วยกำลังที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองแล้วก็เราตรวจสอบอีกเรื่องหนึ่งเมื่อเราสามารถที่จะกลับมาหาพระเจ้าได้เมื่อเราเจอบรรยากาศนะคะที่ถูกขัดขวางเราก็ต่อสู้ถ้าเราต่อสู้แสดงว่าเรามีชีวิตคนตายจะไม่ต่อสู้นะคะก็จะไม่มีพลังที่จะต่อสู้แต่สำหรับคนที่มีชีวิตในฝ่ายวิญญาณเราจะต่อสู้กับบาปต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่อสู้กับมารซาตานต่อสู้กับวิญญาณของเนื้อหนังของโลกเพื่อเขาจะกลับมาหาพระเจ้าให้ได้ เขาจะไม่ยอมตายเขาจะไม่ยอมให้ชีวิตของเขาตายนี่คือชีวิตที่ตอบสนองชีวิตที่ไม่แห้งแล้งในฝ่ายวิญญาณนั่นเองนะคะ เขาจะสนใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณสนใจการนมัสการการอธิษฐานการฟังพระคำการประกาศการรับใช้พระเจ้าการติดสนิทกับพระเจ้าเขาจะหาทุกวิธีทางที่จะหาช่องเข้ามาในครอบครัวในบ้านมาติดสนิทกับพระเจ้าเพราะเป็นบ้านของเขาเขาจะผูกพันผูกพันกับพระเจ้าก็เลยผูกพันกับครอบครัวนะคะเราจะไม่สนใจแต่เงินแต่งานแต่เราจะสนใจบ้านของพระเจ้า เราจะมีชีวิตร้อนรนนะกระตือรือร้นตื่นเต้นไปกับการงานของพระเจ้าเราจะไม่เฉยชาไม่นิ่งเฉยใครจะรักพระเจ้าก็รักไปฉันนิ่งเฉยเฉยชาไม่ตื่นเต้นอันนั้นก็อันตรายแล้วส่งสัญญาณไม่ดีเราต้องตื่นเต้นกับพระเจ้าตื่นเต้นกับคริสเตียนตื่นเต้นกับคนที่ร้อนรนตื่นเต้นกับการนมัสการเราต้องเช็คดูว่าเราตื่นเต้นไหมหรือเราตื่นเต้นกับคนไม่เชื่ออยากพูดแต่เรื่องของโลกไม่อยากพูดเรื่องพระเจ้านิ่งเฉยเฉยชาถ้าเราตื่นเต้นกับพระเจ้าแสดงว่าชีวิตของเรายังไม่ตายแล้วก็ไม่แห้งเราต้องการที่จะเชื่อมต่ออยู่กับไฟของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาฤทธิเดชของพระเจ้าจะเคลื่อนไหวในคนคนนั้น เอเมน เราเช็คดูว่าเราตื่นเต้นกับพระเจ้าไหมตื่นเต้นกับคริสเตียนไหมตื่นเต้นในการมาโบสถ์ไหมตื่นเต้นในการรับใช้ตื่นเต้นในการประกาศไหม หรือเราตื่นเต้นแต่กับกับโลกนะไปกับโลกไปกับคนไม่เชื่อไหลไปกับวิญญาณของโลก อันนี้ก็คือส่งสัญญาณไม่ดี ก็ขอพระเจ้าช่วยเรา เมื่อเราเป็นคริสเตียนเราต้องตรวจสอบนะคะ จิตวิญญาณของเราเสมอว่าเราตายฝ่ายวิญญาณไหม หรือว่าเรามีวิญญาณแห่งความตายอยู่กับเราไหม เรากระดูกแห้งไหม เมื่อเรามานมัสการพระเจ้า เราจะพบบ่อน้ำพุเราจะพบกับความสดใหม่ในการฟังพระคำ เรามีบรรยากาศแบบนี้ไหม เราตื่นเต้นกับพระคำ เราตื่นเต้นกับการนมัสการ เราตื่นเต้นกับบรรยากาศฝ่ายวิญญาณในคริสตจักร สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า หลายคนนะคะ บางทีเขามีปัญหามาก เขาบางทีก็เจ็บป่วยด้วยซ้ำ บางทีก็เจอวิกฤตต่างๆนานา แต่ภายในของเขาก็ตื่นเต้นในพระเจ้าหาช่องทางที่จะมาโบสถ์ให้ได้ หาช่องทางที่จะเชื่อมต่อกับพระเจ้าให้ได้ หาช่องทางในการที่จะรับคลื่นของพระเจ้าให้ได้ นั่นคือจิตวิญญาณของเราหิวกระหายหาพระเจ้า จิตวิญญาณของเราต้องการพระเจ้านั่นเอง และเราจะได้รับการรักษา และเราก็จะได้รับการปลดปล่อยแน่นอน สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เราฟังเสียงพระเจ้าได้ตลอดวันเวลานะฮะหลายคนเราชอบผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่สนใจเสียงของพระเจ้า ทำให้เราเหี่ยวแห้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะติดสนิทกับพระเจ้า แล้วก็ไม่ให้จิตวิญญาณของเราตายได้ เราจะต้องรักษาจิตวิญญาณของเรา เราจะต้องมีจิตวิญญาณที่สดใหม่กับพระเจ้า สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เราต้องระวังวิญญาณกระดูกแห้งวิญญาณหลงหาย วิญญาณเสื่อมถอย วิญญาณไม่เปิดใจกับพระเจ้า เปิดกับโลก ตื่นเต้นกับโลกนะคะ ตื่นเต้นกับเนื้อหนัง แต่เราไม่ได้ตื่นเต้นกับพระเจ้า นั่นคือวิญญาณกระดูกแห้ง นั่นคือวิญญาณแห่งความตาย ฝ่ายวิญญาณนะคะ เราต้องขับออกไป เราต้องต่อสู้กับวิญญาณเหล่านี้ ในหนังสือลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบห้า เรามาดูด้วยกันนะคะบางข้อก็ให้พี่น้องไปอ่านเองให้แอดมินส่งเข้าไป พระองค์จึงตรัสกับสองคนนั้นว่า โอ้ คนโง่เขลา และมีใจเฉยชาในการเชื่อถ้อยคำซึ่งพวกผู้เผยวจนะกล่าวไว้นั้น ก็ขอให้เราอย่าเฉยชาต่อถ้อยคำของพระเจ้าต่อการที่เราได้ยินได้ฟังคำเผยพระวจนะ เราจะต้องเป็นคนที่ใส่ใจสนใจเราจะต้องตื่นเต้นต้องระมัดระวัง เราต้องตอบสนองพระคำให้ได้ เพื่อชีวิตของเราจะไม่ตกต่ำฝ่ายวิญญาณ เพื่อเราจะไม่โง่เขลาฝ่ายวิญญาณ ในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดแบบนั้นนะคะ เมื่อเราตอบสนองพระคำตอบสนองถ้อยคำของบรรดาผู้เผยวจนะ จะทำให้ชีวิตของเราไม่ตกต่ำฝ่ายวิญญาณ จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่สดใหม่ ไม่ตายฝ่ายวิญญาณ อิสราเอลถูกกวาดไปเป็นเชลย เพราะว่าอะไร เพราะเขาเนี่ยไม่ใส่ใจสนใจพระคำ ไม่สนใจคำเผยวจนะ ไม่สนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณ เขาอยากจะอยู่แต่บาบิโลน อยากจะมีแต่เงินและทอง อยากอยู่ดีกินดี แต่กระดูกแห้งก็ช่าง วันนี้พระเจ้าถามเราด้วยว่าเราต้องการมีชีวิตถูกกวาดไปเป็นเชลยไหม ต้องการที่จะมีชีวิตที่เหี่ยวแห้ง กระดูกแห้ง ตายฝ่ายวิญญาณไหม พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราอยู่ดีกินดีอยู่แล้ว ก็ขออย่าให้เราเนี่ยใส่ใจวิญญาณของโลก ไม่สนใจวิญญาณของเรา ให้เราระมัดระวัง เพื่อเราจะไม่ถูกกวาด เพื่อเราจะเป็นคนที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าอยู่เสมอ ตอบสนองถ้อยคำของพระเจ้า ตอบสนองคำเผยวจนะ เมื่อผู้เผยวจนะ ผู้รับใช้พระเจ้าหัวหน้าเซลล์หรือคนที่รักพระเจ้า คนฝ่ายวิญญาณเตือนเรา อย่าทำสิ่งนั้น อย่าทำสิ่งนี้ ให้ถ่อมใจ ให้ยำเกรงพระเจ้า ให้รักพระเจ้า ให้เราไว เมื่อเราไว เราจะไม่ตกต่ำ เมื่อเราไว เราจะไม่ตกต่ำฝ่ายวิญญาณทั้งฝ่ายกายภาพ อิสราเอลหลายครั้งที่เขาตกต่ำ เพราะว่าเขาไม่ฟังผู้เผยวจนะเขาไม่ฟังคนของพระเจ้า เขาไม่ฟังคนที่รักพระเจ้า แต่พระเจ้าหนุนใจเรานะคะ พระเจ้าถามเราว่าเราสามารถที่จะกลับมาหาพระเจ้าได้ไหม เหมือนพระเจ้าถามเอเสเคียล กระดูกแห้งเหล่านี้กลับมาหาพระเจ้าได้ไหม นะ พระเจ้าทำได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจสนใจในสิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านบรรดาผู้เผยวจนะ ผ่านถ้อยคำของพระเจ้า ยังมีความหวังในพระเจ้า ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทำได้ เราต้องเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าต่อไป อธิษฐานเผื่อคนมากมาย อธิษฐานเผื่อตัวเรา อธิษฐานเผื่อชีวิตของเรา เพื่อพระเจ้าจะทำสิ่งที่เราเชื่อ เมื่อเราพูดถ้อยคำของพระเจ้า เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าจะทำ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า ในเอเสเคียลบทที่สามสิบเจ็ดเนี่ยฉันชอบอ่านแล้วก็ชอบพูดถึง เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับปัจจุบันทันด่วนให้เราตรวจสอบชีวิตของเรา ว่าเราแห้งไหม กระดูกแห้งหรือเปล่า เราตายฝ่ายวิญญาณไหม หรือว่าเรามีชีวิตที่สดใหม่กับพระเจ้า แม้ว่าอยู่ท่ามกลางปัญหาอุปสรรคมากมาย เราไม่ตายฝ่ายวิญญาณ เราเชื่อเหลือเกินว่าพระเจ้าจะให้เราเป็นกองทัพใหญ่ พระเจ้าจะยกชูเราขึ้น พระเจ้าจะให้เรามีชีวิตชีวา แล้วก็ตื่นเต้นกับพระสิริแล้วก็พระพรของพระเจ้าแน่นอน แต่ถ้าเรามีทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราตายฝ่ายวิญญาณ มารซาตานจะเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ขอให้เราที่จะเชื่อฟังพระเจ้าอย่างง่ายดาย จัดเวลาจัดตารางเวลาให้กับพระเจ้า ใส่ใจสนใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณกระตือรือร้น เมื่อพระเจ้าบอกเราให้เราทำตาม เราเชื่อฟังพระเจ้าเราไม่ได้ต่อต้านพระเจ้าเราไม่เถียงพระเจ้าเรายอมจำนนต่อพระเจ้าเราต้องฟังพระเจ้าทุกเรื่องเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ใช่มนุษย์พูดกับเราแต่พระเจ้าพูดกับเราต้องฟังพระเจ้าให้เราเลือกที่จะเชื่อฟังแล้วเราก็จะได้รับพระพรข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตจิตวิญญาณของเราที่เราอยากจะมีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้ามีชีวิตชีวาแล้วก็จิตวิญญาณของเราไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่ตายไม่เป็นกระดูกแห้งแต่เราจะมีชีวิตมีฤทธิ์เดชแล้วเราก็จะเคลื่อนไปโอ้กับพระสิริของพระเจ้ากับการเจิมใหม่สดกับฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าท่ามกลางอุปสรรคปัญหาท่ามกลางหุบเขาเหงามัจจุราชพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเราจะไม่กลัวสิ่งใดเราปฏิเสธวิญญาณแห้งแล้งเราปฏิเสธวิญญาณแห่งความตายเราปฏิเสธวิญญาณเฉยชาเย็นชาขับออกไปในนามพระเยซูออกไปจากคริสตจักรออกไปจากคนของพระเจ้าออกไปจากชนชาติของพระเจ้าจากบุตรหลานของเราเราสั่งขับออกไปในนามพระเยซูแม้แต่ตัวของเราเราปฏิเสธวิญญาณเฉยชาวิญญาณกระดูกแห้งวิญญาณแห่งความตายออกไปทั้งหมดขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเราอวยพรซึ่งกันและกันในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ